ก็พูดต่อนะเมื่อสักครู่นี้ ก็ มันหายไปมันหยุดไปก็ต่อเป็น EP ที่2ในเช้าของวันที่12สิงหาคมแล้วกัน พูดเกี่ยวกับเรื่องยาย ว่ายายมีลูกชายหลายคนพึ่งไม่ค่อยได้แต่ไปพึ่งลูกสาว ลูกที่ไม่ค่อยได้รัก ฉะนั้นได้พูดเกริ่นๆเอาไว้ว่า ความ น่าสงสารของพ่อแม่ก็ต่อเมื่อได้พึ่งลูก แต่ถ้าลูกพึ่งพ่อแม่นั้นก็ไม่ได้น่าสงสารเท่าไหร่ ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข แต่ วันใดวันหนึ่งเวลาใดเวลาหนึ่ง ในช่วงของชีวิต พ่อแม่ พึ่งพาลูกเป็นวัยที่น่าสงสารที่สุดฉะนั้น ลูกหลานทั้งหลาย ขอให้มอบความรักความ เอ็นไม่ใช่เอ็นดูเลยมอบความรักความเคารพต่อพ่อแม่ให้มากที่สุด อยากมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชีวิตไม่ตกต่ำ ชีวิตมีแต่ความเจริญไม่มีความว่าเสื่อม ไม่มีคำว่าถอยหลัง ไม่มีคำว่าตกต่ำก็ให้ตั้งใจดูแล พ่อแม่ให้ดี ให้มีอยู่ให้มีกิน ดูแลท่าน ทั้งทางกายและทางใจ ลูกคนนั้นก็จะเป็นลูกที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหา ทุกปีนั้นถือว่าเป็นวันแห่งความรักเป็นวันแห่งความสุขเป็นวันแห่งความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อต่อแม่ เลี้ยงดูพ่อแม่เมื่อตอนเป็นดีกว่าไปเซ่นไหว้เมื่อตอนตาย ท่องคาถาเอาไว้นะลูก เลี้ยงดูพ่อแม่เมื่อตอนเป็นดีกว่าไปเซ่นไหว้เมื่อตอนตาย วัน 12 สิงหาถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ ถือว่าเป็นวันแม่ ของทุกคนที่เราจะต้อง ตราไว้ในดวงจิต ลิขิตไว้ในดวงใจ คือเขียนไว้ในใจว่าวัน 12 สิงหานั้น เราจะต้องทำความดีเพื่อพ่อเพื่อแม่ โบราณท่านกล่าวไว้ว่ากตัญญูคือบ่อบุญคุณอันเลิศ สูงประเสริฐยอดธรรมคำสั่งสอน แม้เกิดกับหญิงชายในดินดอนเหมือนอาภรณ์เครื่องประดับสำหรับกาย คนที่มีเครื่องประดับ ภายนอก ดูแม้จะดูงดงามสักปานใดก็ตาม ก็ไม่สวยงามเท่ากับเครื่องประดับภายใน คือความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อต่อแม่ ต่อครูบาอาจารย์เป็นต้น สำหรับลูกหลานท่านใด ในวันนี้ที่คิดจะไปทำบุญให้กับพ่อกับแม่ที่ใดก็ตามวัดไหนก็ตาม ก็ขออนุโมทนาบุญ ก็ถือได้ว่าลูกหลานทุกคนนั้น ได้ ทำบุญกับเทพ เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เป็นเทพเจ้าแห่งความดี คุ้มครองเรา ให้เราปลอดภัยปลอดโรคปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยปลอดเสนียดจันไรทุกประการ ใครก็ตามดูแลพ่อดูแลแม่ให้มีความสุขในบั้นปลายชีวิต ต่อไปในภายภาคหน้า ลูกที่เราหวงนักหวงหนา ลูกชายหญิงที่เรารักใคร่เอ็นดูหอมเช้าหอมเย็น กอดเช้ากอดเย็น ก็จะทำให้เราได้นึกถึงความรัก ของพ่อแม่นั้น ที่มีให้ต่อเรานั้นมากมายขนาดไหน คนที่ ไม่เคยมีลูกเป็นของตัวเองก็จะไม่ได้เห็นความรู้สึกรักความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึก ห่วงใยหลายๆอย่าง ที่ผุดเข้ามาในความรู้สึกนั้น ก็ไม่แตกต่างอะไรกับ พ่อแม่ที่รักเรา ขอให้ลูกหลานนั้นจงตั้งใจทำความดีเพื่อพ่อเพื่อแม่ในวันสำคัญ แม้ไม่ใช่วันสำคัญก็ดูแลท่านให้มีความสุขทุกวันที่ผ่านไป เวลาของชีวิตจะมีคุณค่า ก็ต่อเมื่อเราเห็นคุณค่าของบุคคลอื่น เห็นคุณค่า ในความรักของบุคคลอื่นเห็นคุณค่าในความปรารถนาดีของบุคคลอื่น พ่อแม่ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภสำหรับลูก เป็นเทพเจ้าแห่งความดีสำหรับลูกเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ สำหรับลูก สังเกตได้ว่า ผู้ที่มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่นั้น มักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกด้าน จะประสบความสำเร็จในคู่ครองประสบความสำเร็จในความรัก ประสบความสำเร็จ ในการทำธุรกิจทุกอย่าง เพราะมีความกตัญญูต่อพ่อแม่นั่นเอง ฉะนั้น ความกตัญญูนั้นจึงถือว่าเป็นคุณธรรมอันสูงสุด สำหรับลูกทุกคน และอีกอย่างหนึ่ง คำว่ากตัญญูแปลว่า ผู้รู้ อุปการะที่คนอื่นกระทำแล้วแล้วทำตอบแทน จะเป็นใครก็ตามที่มีบุญคุณต่อเรา จะเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนรัก เป็นสามี เป็นภรรยา ถ้าเรารู้ว่าท่านเหล่านั้นมีบุญคุณต่อเรา เราต้องตอบแทนด้วยการดูแลกายดูแลใจให้ดี ท่านทั้งหลาย คุณธรรมที่เราควรปฏิบัติทุกวันทุกวันนั้น ก็คือความกตัญญูต่อกันนั่นเอง ในท้ายที่สุดนี้ขอให้ลูกหลานทุกคน ท่านที่เป็นบัณฑิต เป็นผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดในการดำเนินชีวิตทุกคนนั้น จงสร้างความกตัญญูให้เกิดขึ้นเป็นอุปนิสัย และขอความดีงามทั้งปวงที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาด้วยกายวาจาใจ และความกตัญญูทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิต จงได้รวมกันเป็นพลวปัจจัย คุ้มครองอภิบาลให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ประกอบสัมมาอาชีพ ทำธุรกิจการงานใดๆ รับราชการในตำแหน่งหน้าที่การงานใดๆ ขอให้โชคดีตลอด ชนะตลอด ปลอดภัยตลอด ร่ำรวยตลอด ปราศจากทุกโศกโรคภัยตลอดชีวิต ด้วยเดชพระพุทธรัตน์ตัดรากทุกข์ ขอให้มีความสุขทุกสมัย ด้วยเดชพระธรรมรัตน์กำจัดภัย ขอให้มีเดชใหญ่ปราบภัยเวร ด้วยเดชพระสังฆรัตน์กำจัดโรคไข้ ขอให้ได้สั่งโศกโรคยุคเข็น ด้วยเดชพระไตรรัตน์ตัดกรรมเวร ขอให้เด่นเรืองฤทธิ์เป็นนิจทุกท่านเทอญ